กล้าที่จะเอาชนะใจ
ปิดเพลงก่อนช่างใหญ่
ไอศครีม
วันนี้นะครับเรามาดูช่างทีนกับช่างตาลนะครับ เปลี่ยนเจ้าชุดโซ่สเตอร์ให้กับ Yamaha Exciter นะครับ 115 คันนี้นะครับ พร้อมกับยางนอกนะครับ 120/70 17 นะครับเป็นของดูโรนะครับล้อหลังนะครับเป็นยางเรเดียนไม่มียางในนะครับ แล้วก็ชุดโซ่สเตอร์นะครับสเตอร์เดิมข้างหลังนะครับตัวนี้เป็น ตัวนี้เบอร์42ฟันนะครับ เราจะทดหน่อยนะครับให้เป็น4เมื่อกี้44ฟันนะครับเราจะทดให้เป็น42ฟันนะครับโทษทีนะครับ โซ่ก็เป็นโซ่สีทองนะครับแบบโอริงนะครับ ชุดนี้เป็นของเดอะซันนะครับพระอาทิตย์นะครับ ข้อต่อนะครับก็มีด้วยกัน2ตัวนะครับเป็นแบบสลักกิ๊บล็อกนะครับแล้วก็แบบย้ำนะครับ ยี่ห้อพระอาทิตย์นะครับ กับ Yamaha Exciter คันนี้นะครับ ถอดมาเลยช่างใหญ่ อันนี้เบรกเพิ่งเปลี่ยนให้เนาะ ยางจะเปลี่ยนใหม่นะครับ
ปึ้งอยู่นั่นนะ
เรียกได้ว่าใช้กันจนคุ้มนะครับนี่ตานี่มีอะไรเกาะมีหนามมีเหนิมเลยเนาะ
เป็นรูเลย
เป็นรูนะครับนี่ รถคันนี้นะครับของบริษัทนี้นะครับวันๆนะครับวิ่งมีแต่ 400-500 กิโลนะครับ รถเก็บเงินรายวันนะครับ
ถ้ามีแฟนแล้วอย่าโดดคนเดียวเด็ดขาด